คราวนี้ลักษณะของการแตกลายงานะครับกับแตกลายสังคโลกเนี่ย องค์นี้ถ้าเราดูผนังองค์พระนะครับ เราจะพบลักษณะของการ แตกลายสังคโลกนะครับซึ่งอย่างที่เคยบอกครับว่า จะเป็นลักษณะที่ลายเนี่ยไม่ได้เท่ากันหมดทั้งองค์นะครับ ในการดูนะครับ แต่เนี่ยทุกกล้องดูได้หมดนะแต่เราต้องดูให้เป็นนะครับ แล้วก็ ลักษณะบริเวณนะครับ ฐานสิงห์อย่างเงี้ย ลายที่เป็นลายดำตัดขวางนี่คือเรียกว่า แตกลายงานะครับ ครับหลังจากที่ได้มีการออกคลิปไปนะครับกับโครงการของท่านดร.เชอรี่นะครับ ต้องบอกว่านะครับทาง SD Scan นะครับก็มีความร่วมมือนะครับในการจะทำฐานข้อมูลนะครับ e-marketplace นะครับของดร.เชอรี่เนี่ยครับจะประชาสัมพันธ์นะครับไปยังจีนสิงคโปร์มาเลเซียฮ่องกงนะครับโดยนะครับถ้าเป็นกลุ่มพระเก่านะครับหรือพระสมเด็จเนี่ยนะครับ ทาง SD Scan นะครับจะทำการตรวจนะครับอัตลักษณ์นะครับในราคา 3,000 บาทนะครับและถ้าใบตรวจอัตลักษณ์นั้นนะครับไม่มีค่า ตัว L หรือตัว H นะครับคือค่าที่ต่ำกว่าหรือเกินกว่ามาตรฐานนะครับที่เป็นตัวอักษรสีแดงนะครับ ก็จะสามารถนะครับนำข้อมูลพระนั้น เข้าไปนะครับทำการ โปรโมทอยู่ในระบบนะครับ e-marketplace นะครับของดร.เชอรี่ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็ ทาง SD Scan ก็จะตรวจนะครับอัตลักษณ์หรือจะมีเอกสารให้ดูนะครับมีเอกสารที่ใช้ได้และใช้ไม่ได้นะครับที่อยู่ในนี้นะครับ ส่วนเรื่องพระที่เป็นพระใหม่นะครับทาง SD Scan ก็จะให้ความร่วมมือในการทำ ฐานข้อมูลทำประวัตินะครับเก็บเอาไว้นะครับนั่นก็อีกส่วนหนึ่งนะครับฉะนั้นในส่วนของพระสมเด็จนะครับก็จะเป็นการ ตรวจอัตลักษณ์นะครับ พระที่มีค่าอยู่ในเกณฑ์นะครับในมูลค่าค่าตรวจนะครับอยู่ที่ 3,000 บาทนะครับ ก่อนที่จะนำไปลงสู่ e-marketplace นะครับเพื่อนำไปขยายสู่ต่างประเทศนะครับโดยเอกสารนะครับท่านจะเห็นตัวอย่างนะครับซ้ายมือคือแบบที่ใช้ได้นะครับขวามือคือผลตรวจออกมาเนี่ยพบว่านะครับมีตัว L ที่วงกลมไว้นะครับ1จุดนะครับ จะมี L หรือมี H หมายความว่ามีค่าที่ต่ำกว่าเกณฑ์นะครับ ก็จะไม่สามารถนำ ภาพและฐานข้อมูลพระองค์นั้นนะครับเข้ามาสู่ใน e-marketplace นะครับเพื่อไปทำการโปรโมตต่อนะครับซึ่งทางนี้ทาง SD Scan ก็จะ ให้ความร่วมมือนะครับในการ ทำการตรวจนะครับและเก็บมาตรฐานนะครับ ในการตรวจเป็นอัตลักษณ์ของพระองค์นั้นๆไว้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับนี่นะครับรายการเก็บพระสมเด็จตามตำรานะครับผมอยู่นะครับกับแขกพิเศษวันนี้นะครับรองศาสตราจารย์นายแพทย์ปิยะนะครับเนตรวิเชียรนะครับก็คือปัจจุบันอาจารย์เป็นผู้อำนวยการ
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ประชาชื่นครับ
นะครับอยู่ที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ประชาชื่นที่มีคลิปก่อนหน้านั้นที่ผมเคยมาฝังเข็มนะครับก็มาที่นี่ที่ชั้น5นะครับแต่วันนี้เนี่ยอยู่กับท่านขอเรียกอาจารย์แล้วกันนะครับท่านเป็นอาจารย์หมอมาก่อนด้วยเคยเป็นคณบดีนะครับที่
ครับคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ
นะครับนั้นผมขออนุญาตเรียกอาจารย์ปิยะนะครับ
ครับ
เพื่อให้ได้เข้าใจนะครับอันนี้ต้องบอกว่าท่านอาจารย์ปิยะนะครับมีพระสมเด็จนะครับแล้วก็เป็นพระสมเด็จเนี่ยสืบทอดจากคุณพ่อด้วยนะครับและที่สำคัญเนี่ยอยู่ในครอบครัวของ อาจารย์ปิยะเนี่ยนะครับมา น่าจะเป็น100 ปีแล้วถ้านับจากคุณพ่อ
น่าจะใกล้ๆ100 ปีนะฮะเพราะคุณพ่อเนี่ยท่านเสียไปตอนอายุ
นะครับ
92 เมื่อเกือบ10 ปีที่แล้ว
นะครับ
นะแล้วก็อยู่กับผมมาเองเนี่ยประมาณสัก30 ปีอย่างน้อย
นะครับ
ครับ
นั้นอยู่กับอาจารย์มา30 ปีนะครับและที่สำคัญนะครับ พระเนี่ยมี พระสมเด็จผมได้ชมแล้วนะครับเดี๋ยวได้ไปดูด้วยกันนะครับมีลักษณะพิเศษที่สวยมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือมีคุณสมบัติและมีองค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับ ที่ตรงกับมาตรฐานนะครับซึ่งอยากให้ทุกคนได้เรียนรู้ ในเบื้องต้นครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับถามท่านอาจารย์ปิยะว่ามีความสนใจอะไรในพระสมเด็จมาจากตรงไหนแรงบันดาลใจอะไรครับ
ครับก็คงเนื่องจากที่ว่าเมื่อ ตอนที่ได้มีโอกาสไป ดูห้องพระของคุณพ่อ
ครับ
นะคือผมเนี่ยไปเรียนแพทย์ที่เชียงใหม่นะฮะแล้วก็ในช่วงนั้นเนี่ยคุณพ่อได้ย้ายบ้านจากที่วงเวียนใหญ่
ครับ
นะฮะฝั่งธนเนี่ยมาอยู่ที่ลาดพร้าวนะฮะก็ตอนปิดเทอมกลับมาก็ได้มีโอกาสไปเปิดห้องพระคุณพ่อแล้วก็ดูพระทั้งหลายที่คุณพ่อสะสมไว้
ครับ
ก็ได้เจอพระองค์หนึ่งนะซึ่งเคยทราบมาว่าเอ๊ะดูแล้วเหมือนคล้ายๆพระสมเด็จ
ครับ
อันนั้นก็เลยไปคุยกับคุณพ่อนะแล้วก็คุณพ่อก็เล่าให้ฟังถึงที่มาที่ไปว่าพระองค์นี้ท่านได้มาจาก ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งให้ท่านมา
ครับ
ให้กับคุณพ่อมานะฮะนานพอสมควรแล้วก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะได้เริ่มศึกษาพระสมเด็จนะแล้วก็พบว่าโอ้พระสมเด็จนี่สมเด็จโตเนี่ยท่านไม่ใช่เป็น
ครับ
พระธรรมดานะ
ครับ
ท่านเป็นพระผู้ใหญ่เป็นที่เคารพนับถือเป็นพระที่มี ผมไม่แน่ใจว่าจะใช้คำว่าบุญญาธิการหรืออะไรมากมายมหาศาลนะที่ทำให้ท่านเนี่ยสามารถจะสร้างพระสมเด็จขึ้นมา
ครับ
แล้วก็ถือว่าเป็นพระที่ถ้าเผื่อในชีวิตนี้เนี่ยใครได้มีโอกาสครอบครองสักองค์เนี่ยก็ถือว่าเป็นบุญอย่างมากนะแล้วผมมองว่าผู้ที่ครอบครองเนี่ยโดยเฉพาะถ้าตกมาจาก
ครับ
บรรพบุรุษของเราเองเนี่ย
ครับ
จะต้องเก็บพระสมเด็จไว้นี่เป็นสมบัติของวงตระกูลของครอบครัว นะถือว่าเป็นมงคลของบ้านเราของครอบครัวของเราครับ
ครับ ครับ
นะ
ก็ต้องบอกว่านะครับในรายการนะครับที่ผมทำนะครับเรื่องของให้ความรู้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายบ้านนะครับมีพระสมเด็จวัดระฆังของสมเด็จพระจารย์โตเนี่ยอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าบางทีเราอาจจะไม่รู้เท่านั้นเองนะครับแล้วก็ วันนี้เนี่ยเราจะมาดูนะครับว่าพระสมเด็จที่อยู่กับครอบครัวนะครับของอาจารย์หมอปิยะเนี่ยนะครับ พูดง่ายนะครับหลักร้อยปีอยู่
ครับ
นะครับนั้นก่อนกว่าปี 2500 แน่นอนย้อนไปอีก เรียกว่าก่อนปี 2500 ย้อนถอยไปเกือบ 20 ปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ
ยุคนั้นเนี่ยก็เป็นยุคที่เรียกว่าไม่มีการปลอมพระด้วย
ครับ
แล้วอย่างคุณพ่อของอาจารย์หมอเนี่ยก็คือเห็นความสำคัญในตั้งแต่ที่ยุคที่พระยังไม่ดังมากนะครับ
ใช่ครับ
ก่อนนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้คือสิ่งที่เรานะครับจะมีโอกาสได้มาศึกษาในองค์พระสมเด็จนะครับของอาจารย์ปิยะนะครับผม
ครับ
ครับถ้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ พระองค์นี้นะครับพระสมเด็จที่อยู่ในมือผมนะครับ เป็นพระของอาจารย์หมอปิยะนะครับต้องบอกว่า ลักษณะนะครับพุทธศิลป์เนี่ยเวลาเราดูนะครับ เราเห็นได้ว่าซุ้มนะครับเป็นลักษณะซุ้มสมมาตรนะครับ องค์พระนะครับ จะมีอกไปถึงเอวเนี่ยลักษณะเป็นเส้นตรงนะครับเหมือนตัววีใหญ่นะครับและใบหน้าองค์พระนะครับจะค่อนข้างกลมใหญ่ พระเกศนะครับเป็นลักษณะของทรงกรวยจรดซุ้ม ซึ่งลักษณะพระนะครับก็จะเข้ากลุ่มที่เป็น พระพิมพ์อู่ทองนะครับเป็นอู่ทองในกลุ่มของช่างหลวงช่างสิบหมู่นะครับ ในลักษณะพิมพ์นี้นะครับ คือเรียกว่าลักษณะพุทธศิลป์นี้นะครับ ก็เข้ากลุ่มช่างสิบหมู่และกลุ่มของหลวงวิจิตรนะครับ ส่วนฐานนะครับลักษณะฐานเขียงเนี่ยเราจะพบว่า จะมีลักษณะเป็นเส้นทะแยงนะครับทั้งสองด้านคล้ายๆกับพิมพ์เจดีย์นะครับ แต่ว่าองค์นี้เนี่ยนะครับไม่ใช่พิมพ์เจดีย์นะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ขนาดกลางนะครับ ที่เป็นพิมพ์ใหญ่ที่บอกว่าเป็นพิมพ์ใหญ่เพราะว่าองค์พระนะครับมี เขาเรียกว่าชายจีวรตรงนี้นะเห็นนะครับอันเวลาเราเจอพระที่มีชายจีวรเนี่ย เราจะสามารถบอกได้ว่าอยู่กลุ่มพิมพ์ใหญ่นะครับหากมีเส้นแซมนะครับก็จะเข้าเป็นพิมพ์พระประธานอู่ทองนะครับ โดยลักษณะนะครับที่ เคยเจอมานะครับต้องบอกว่า พระที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับโดยเนื้อเนี่ยเป็นลักษณะเนื้อปูนเปลือกหอยนะครับมีลักษณะความหนึกเนี่ยนะครับ ผิวด้านหลังนะครับโดยเฉพาะเนื้อขาวเนี่ยเราจะพบนะครับลักษณะของหลังสังขยานะครับ องค์นี้นะครับมีลักษณะของหลังสังขยาอยู่นะครับ ในลักษณะด้านหลังนะครับจะมีลักษณะเป็นจุดๆตำแหน่งต่างๆนะครับแล้วก็ ตรงนี้นะครับ ผิวเนี่ยจะไม่ได้เรียบนะครับถามว่าพระสมเด็จที่ผิวเรียบเนี่ยมีไหมมีนะครับ แต่ถ้าเป็นหลังสังขยาได้นะครับก็ดีนะครับเราจะเห็นลักษณะเป็นตะปุ่มตะป่ำเป็นความหนึกเหมือน เหนอะๆนะครับเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ลักษณะของขอบนะครับ ลักษณะขอบพระเนี่ยมีลักษณะ ส่วนใหญ่พระที่เป็นเนื้อขาวนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มขาวน้ำนมเนี่ยนะครับจะมีลักษณะการเก็บมุมขอบนะครับก็คือเก็บคมนะครับซึ่งในบันทึกของกลุ่มนะครับหลวงปู่คำเนี่ยเคยพูดด้วยว่าประมาณปี 2412 นะครับมีการสร้างพระนะครับแล้วก็ พูดถึงเรื่องของการตัดขอบพระนะครับ โดยบอกว่าพระที่ผู้หญิงทำเนี่ยจะขึ้นชื่อว่าพระสวย เพราะว่ามีการเก็บเรียบเก็บมุมที่ขอบนะครับไม่ให้คมนะครับ ส่วนที่เป็นพระที่ผู้ชายทำส่วนใหญ่จะใช้มีดตัดนะครับพระก็จะมีลักษณะขอบที่คมเพราะฉะนั้นเนี่ย ขอบนะครับ จะเรียบหรือจะมนเนี่ยนะครับก็ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นนะครับอยู่ที่ผู้ตัดนะครับส่วนลักษณะด้านข้างนะครับ องค์นี้เราจะเห็นได้ว่าเนี่ยเราเห็นลักษณะการเก็บขอบเห็นไหมครับ ส่วนการตัดนะครับเป็นลักษณะการ ตัดเรียบนะครับและพระเนี่ยก็คือพูดง่ายนะครับ อยู่กับครอบครัวอาจารย์หมอปิยะเนี่ยนะครับ ก็กว่า100 ปีนะครับส่วนอยู่กับท่านเองเนี่ยก็30 กว่าปีนะครับเพราะฉะนั้นพระเป็นพระที่มีลักษณะการใช้นะครับส่วนลักษณะการตัดเนี่ยนะครับมีลักษณะเรียบ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นการยืนยันได้ส่วนหนึ่งเลยว่า นอกจากเนื้อแล้วเนี่ยเราจะพบว่า พระที่เป็นฝีมือนะครับลักษณะช่างหลวงลักษณะการเก็บรายละเอียดนะครับที่สวยงามนะครับแล้วก็ ที่บอกว่ามีการเก็บมุมเนี่ยก็มีการเก็บขอบด้วยนะครับ ขอบเนี่ยนะครับค่อนข้างจะเรียบแต่ไม่ได้เรียบแบบสมัยใหม่นะครับเพราะว่าเราเห็นลักษณะของ <coughs> การปาดเนื้อนะครับและในขอบเนี่ยเราเห็นลักษณะของการแตกลายงาอยู่นะครับตรงนี้นะครับ มีนะครับมีลักษณะของการแตกลายงามาถึงที่ขอบนะครับ ส่วนองค์พระนะครับ มี ความสวยงามในลักษณะของผิวนะครับก็คือหากเราส่องกล้อง 10x เนี่ยเราจะเห็นความนุ่มนะครับความหนึกนุ่ม แต่เป็นลักษณะหนึกนุ่มเลยนะครับพระเนี่ยผิวเนี่ยนะครับจะเป็น ลักษณะที่มีการผสมนะครับกลุ่มที่เป็นข้าวกล้วยด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวถ้าได้ส่องกล้องกำลังสูงนะครับถ้าได้ดูเนี่ยองค์นี้นะครับก็จะเห็นลักษณะที่เหมือนกับผิวที่ว่าขนมเข่งนะครับ นุ่มสวยนะครับจะเป็นลักษณะนั้นนะครับและนี่ก็คือ เป็นองค์พระนะครับที่ มีองค์ประกอบนะครับเราจะเห็นนะครับทั้งพระกำแพงซุ้มกรครับผง ถ่านนะครับแล้วก็ผงแร่เหล็กดำนะครับ คราวนี้ลักษณะของการแตกลายงานะครับกับแตกลายสังคโลกเนี่ย องค์นี้ถ้าเราดูผนังองค์พระนะครับ เราจะพบลักษณะของการ แตกลายสังคโลกนะครับซึ่งอย่างที่เคยบอกครับว่า จะเป็นลักษณะที่ลายเนี่ยไม่ได้เท่ากันหมดทั้งองค์นะครับ ส่วน ลักษณะบริเวณฐานนะครับ เวลาเส้นที่ตัดขวางตรงเนี่ยนะครับอย่างเงี้ยเป็นลักษณะ แตกลายงานะครับ แตกลายงาเนี่ยจะเป็นเส้นตรงนะครับนี่นะครับ เป็นเส้นตรงลงมานะครับเนี่ยซึ่งเส้นตรงเหล่านี้นะครับจะตัดขวางทั้งกรอบพระ และฐานพระนะครับทั้งหมดนะครับ ซึ่งต้องบอกว่า ก็มีครบนะครับและเส้นลักษณะเป็นเส้นดำนะให้เราไปดูเวลางาช้างที่เขาแตกลายงานะครับเส้นเนี่ยจะเป็นเส้นดำนะครับ และพระเนี่ยนะครับองค์นี้เป็นพระที่มีเขาเรียกว่าเป็นพิมพ์ขนาดกลางนะครับ ก็คือถ้าเทียบกับพิมพ์ใหญ่ปกติก็จะเล็กกว่านะครับ ก็ถือว่า เป็นกลุ่มพุทธศิลป์นะครับที่สวยงามนะครับแล้วก็ ลักษณะพระที่เป็นลักษณะอู่ทองลักษณะพิมพ์กลางขนาดนี้นะครับ ก็มีการพบนะครับกับหลายบุคคลนะครับที่ได้พระจากวัดระฆังมานะครับซึ่ง ผมก็มีโอกาสเก็บนะครับและนี่ก็เป็นอีกเนื้อหนึ่งนะครับที่ มีความสวยงามนะครับแล้วก็น่าสนใจนะครับก็ถ้าใครที่ชอบ กลุ่มเนื้อขาวนะครับขาวงาช้าง มีลักษณะเรียกว่า หนึกนุ่มนะครับเนื้อขาวนะครับ องค์นี้เนี่ยถือว่าเราก็จะได้เรียนรู้นะครับก็ถือว่าเป็นองค์ครูได้นะครับที่ดูนะครับ ส่วนคุณสมบัติอื่นนะครับเดี๋ยวเราชมการทดสอบแม่เหล็กแรงสูงดูนะครับ
ทดสอบแม่เหล็กนะครับองค์นี้เนี่ยมีอ่อนๆนะครับ ค่อยๆค่อยๆขยับเข้าไปบางๆนะครับแล้วก็รอนะครับรอเนี่ยล้มอ่อนๆนะครับเดี๋ยวไปดูกล้อง 10x บ้างครับ
นี้ผมจะใช้กล้อง 10x นะครับเนื่องจากเรามานะครับไม่ได้มีอุปกรณ์นะครับนี่เราจะเห็นได้ว่าตรงนี้นะครับคือ ผงวิเศษนะครับกลางจอนะครับ เป็นเนื้อแล้วองค์พระเนี่ยเนื้อเนี่ยเราดูด้วยกล้อง 10x นี้ครับเนื้อจะหนึกนุ่มนะครับ และเนื้อจะใสนะครับเห็นจุดขาวๆนะครับ ตรงนี้คือผงวิเศษนะครับแล้วก็เราจะพบว่าตรงซุ้มต่างๆเนี่ยจะมี ลักษณะรอยแตกลายสังคโลกอยู่นะครับ ผิวด้านหลังนะครับชัดเจนนะครับส่วน ด้านหน้าองค์พระนะครับเราจะพบกับ ผงถ่านนะครับคราวนี้ระหว่างผงถ่านกับกลุ่มที่เป็นกลุ่มเหล็กไหลไพดำเนี่ยก็จะต่างกันตรงที่ว่าถ้าผงถ่านเนี่ยก็คือจะดำ แต่ว่าเป็นลักษณะด้านนะครับ ซึ่งในหนังสือหลวงปู่คำเนี่ยเขาเรียกว่าผงดำมาจากแม่พิมพ์จำนวนมากนะครับของสมเด็จพระจารย์โตเนี่ยที่ทำการเผานะครับให้เป็นถ่านนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นใบลานใบลานจะมี2แบบนะคือเผาจนเป็นขี้เถ้าสีเทา และก็มีที่เป็นสีน้ำตาลนะครับนี่เราค่อยๆดูนะครับ เนื้อนะครับด้านหลังนะครับ ตรงนี้ชายจีวรนะครับ นี่คือรอยแตกข้อเท้า ตรงนี้นะครับ 10x เราก็มองเห็นนะครับเห็นไหมครับ บริเวณนี้นะครับน่าจะเป็นผงตะไบทองนะครับที่สะท้อนแสงนะครับ นี่ใช้กล้อง 10x นะครับในการดูนะครับ เพราะเนี่ยทุกกล้องดูได้หมดนะแต่เราต้องดูให้เป็นนะครับ แล้วก็ ลักษณะบริเวณนะครับ ฐานสิงห์อย่างเงี้ย ลายที่เป็นลายดำตัดขวางเนี่ยคือเรียกว่า แตกลายงานะครับนี่ ลักษณะการแตกลายงาคือต้องแตกเป็นเส้นตรงนะครับ ส่วนการแตกลายสังคโลกเนี่ยจะเป็นลายลักษณะเหมือนกับรากผักชีนะครับอยู่ข้างหลัง แล้วก็ในองค์พระเราก็จะเห็นผงวิเศษอยู่เยอะนะครับอันนี้ผงตะไบทองเห็นไหมครับเจอ นะครับ ซึ่งเหล่านี้นะครับเป็นองค์ประกอบที่ต้องดูนะครับคราวนี้เนื่องจากเราดูด้วยกล้อง 10x เนี่ยปรับโฟกัสอะไรอาจจะลำบากนิดนึงครับแต่จะให้ท่านดูว่า เวลาเราดูพระเนี่ยเราเจอลักษณะนุ่มลักษณะซึ้งเป็นยังไงนะครับ ตรงนี้เป็นนะครับพระกำแพงซุ้มกอนะอยู่ใต้ผิวนะครับ
ด้านหลังนะครับเป็นลักษณะเนี่ยครับผิวสังขยานะครับ แล้วก็มีรอยนะครับเหมือนกับ เป็นเม็ดฝนที่ตกลงบนผิวน้ำนะครับเราก็จะเห็นเป็นตุ่มๆๆๆนะครับตรงนี้เรียกว่ารอยปูไต่นะครับเนี่ยเป็นจุดลงมานะครับมีรอยปูไต่เยอะมากนะครับ และความสวยคือว่า ผิวนะครับมีคราบของผงเกสรอยู่นะครับในขณะที่เนื้อเป็นเนื้อขาวอันนี้พอเราดูแบบ 10x นะครับดูแบบ 10x ลึกเข้าไปหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราดูนะครับเราไม่สามารถพกกล้องกำลังสูงมาได้ตลอดนะครับนี่เราก็ดู ลักษณะ 10x นะครับเห็นไหมครับ จะเห็นในลักษณะของ ผิวและเนื้อนะครับ
คราวนี้เดี๋ยวเราชมกันนะครับ พระนะครับอย่างที่บอกครับว่าลักษณะนี้ เวลาส่องดูนะครับเราเห็นความหนึกนุ่มนะครับ เวลาเราดูเนี่ยเราดูที่ผิวนะครับเนี่ยในลักษณะเป็นก้อนนะครับเนี่ยคือความหนึกที่เกิดขึ้นแล้วพระที่เป็นเนื้อขาวลักษณะหนึกนุ่มเนี่ยนะครับเราจะพบลักษณะผิวเนี่ยลักษณะเหมือนกับเขาเรียกว่าผิวขนมเข่งนะครับแล้วตรงเนี้ยเราจะให้ดูเนี่ยนะครับเนี่ยเหมือนปุยเมฆนะครับ นี่นะครับคือพระที่อยู่กับอาจารย์ปิยะมานานมากนะครับเห็นไหมครับ นะครับส่วนองค์ประกอบอื่นนะครับที่เราพบเนี่ยนะครับหนึ่งตรงนี้นะเขาเรียกว่า นะครับผงตะไบทองนะครับผมจะซูมให้ดูนะครับ นี่คือองค์ประกอบที่เราเจอในพระสมเด็จนะครับเห็นไหมครับ องค์นี้อยู่กับพระท่านอาจารย์มานานมากแล้วนะครับ ส่วนสีดำที่บอกนะครับดำด้านเนี่ยเป็นลักษณะฐานนะครับ ส่วนผิวพระเนี่ยเมื่อซูมเยอะเข้านะครับเราจะพบว่าลักษณะเนี่ยก็คือเหมือนผิวขนมเข่งนะครับแล้วก็ ที่สำคัญนะครับเราเจอลักษณะของเขาเรียกว่า ผลึกนะครับนี่นะครับ เราจะเห็นเป็นลักษณะฟิล์มนะครับนี่นะครับ เป็นฟิล์มบางๆที่มีความวาวนะครับตรงนี้คือลักษณะของผลึกนะครับที่เกิดขึ้นที่องค์พระนะครับส่วนเศษที่ท่านเห็นเหล่านี้นะครับที่มีลักษณะบางทีเป็นสีน้ำตาลนะครับเป็นเส้นๆเนี่ย หลายหลายองค์ที่พบนะครับก็เป็นกลุ่มที่เขาเรียกว่าเหมือนเป็นเนื้อชานหมากก็มีนะครับแล้วหรือเป็นว่านนะครับ เมื่อเราส่องกำลังสูงเนี่ยเราเห็นลักษณะความหนึกเห็นไหมครับ เกิดขึ้นในทุกตำแหน่งที่องค์พระนะครับ ขาวๆนี่คือผงวิเศษทั้ง5นะครับอิทิเจตีนิสิงเหมหาราชพุทธคุณนะครับ ปัทมังนะครับแล้วก็เนี่ยเราพบนะครับเดี๋ยวเราดูตรงนี้นะครับว่าเป็นแร่เหล็กหรือเป็นผงตะไบทองนะครับ ถ้าเป็นกลุ่มเหล็กไหลเงินยวงก็จะเป็นสีเงินนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยดูลักษณะน่าจะเป็นผงตะไบทองนะครับเพราะว่าออกเหลืองนะครับนี่นะครับชัดเจนนะครับเห็นไหมครับ อันเนี้ยมันลึกไปกว่า 10x แล้วเพราะ 10x เรามองไม่เจอนะครับส่วนที่เหลือที่เห็นตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของผลึกที่เกิดขึ้นที่ผิวนะครับและเนื้อเนี่ยจะใส นะครับอันนี้เป็นลักษณะของ หนึกนุ่มนะครับอันนี้ก็เป็นกลุ่ม ผงวิเศษทั้ง5นะครับ
ด้านนี้นะครับตรงนี้คือพระกำแพงซุ้มกอนะครับนี่เป็นพระกำแพงซุ้มกอ ตรงนี้น่าจะเป็นกลุ่มที่เป็นนี่เหล็กไหลเงินยวงหรือทองลองดูแป๊บนึงนะครับ เป็นผงทองโอ้แปลว่าองค์นี้นี่ผงตะไบทองเยอะ บริเวณนี้เราจะพบลักษณะผลึกนะครับอันนี้คือพระที่เก่าเนี่ยจะเจอนะครับพระใหม่เราก็จะไม่ค่อยเจอนะครับ เห็นไหมครับนี่ท่านลองดูนะครับพระที่อยู่ในครอบครัว ของอาจารย์หมอปิยะมากว่า100 ปีนะครับนี่คือผลึกที่เกิดขึ้นที่ผิวนะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องกล้องกำลังสูงแล้วที่จะเจอนะครับ กลุ่มนี้ก็จะอันนี้เจอแล้วนะครับนี่เป็นแร่เหล็กเงินยวงนะครับเหล็กไหลเงินยวงก็จะเป็นลักษณะสีขาววาวนะครับ ทีนี้ เราดูอย่างอื่นบ้างนะครับพระเนื้อหนึกใสนะครับ แล้วก็ ลักษณะอย่างนี้เรียกว่าแตกลายงานะครับแตกลายงาคือจะเป็นลักษณะเส้นดำนะครับแล้วก็จะเป็นเส้นตรงแล้วก็จะตัดขวางกับทุกอย่างที่เป็น ฐานก็ดีนะครับ ซุ้มก็ดีนะครับเนี่ยกลุ่มนี้คือกลุ่มแตกลายงานะครับเนี่ย ให้เห็นนะครับเป็นลักษณะเส้นตรงนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับสีแดงที่เราเห็นนี้อันนี้ไม่ใช่พระกำแพงซุ้มกอนะครับ จริงๆลักษณะสีแดงเนี่ย มีหลายท่านบอกบางทีเป็นเปลือกพริกบ้างนะครับแต่ตรงนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้เนี่ยลักษณะนะครับ เหมือนเป็นลักษณะจริงๆเป็นลักษณะเหมือนของลักแดงนะครับมีให้ดูนะครับเนี่ยที่มีในองค์พระนะครับ ซึ่งจะมีหรือจะลอกในยุคไหนนี่เราก็ตอบไม่ได้นะครับ เพราะว่ากว่าจะมาถึงวันนี้นี่องค์นี้ถือว่าผ่านกาลเวลามานานมากนะครับแล้วก็ มวลสารเนี่ยมีอยู่ทั้งองค์นะครับ ลักษณะ เราจะเห็นได้ว่าองค์ประกอบเยอะนะครับแร่เหล็กนี่มีนะครับแล้วก็แร่เหล็กแรงสูงนะครับเราพิสูจน์แล้วว่าได้นี่ก็เป็นผงตะไบทองเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับถือว่าเจอหลายจุดนะครับเจอหลายจุดนะครับ ส่วนดำๆที่ท่านเห็นเนี่ยเราต้องมาวิเคราะห์นะครับถ้าลักษณะดำเงานะครับก็จะเป็นกลุ่มเหล็กไหลไพดำนะครับ ก็คือหรือจะเรียกว่าเป็นแร่เหล็กดำก็ได้นะครับอันนี้คือ แล้วแต่จะเรียกส่วนด้านหลังนะครับเราจะพบความหนึกที่มีการแยกเหมือนกับลักษณะการแตกลายสังคโลกนะครับตรงนี้ คราวนี้เดี๋ยวเราดูหลังองค์พระบ้างนะครับ หลังองค์พระนะครับที่ผมบอกว่าเป็นลักษณะผิวสังขยาเนี่ยนะครับเราจะพบลักษณะเนี่ยเหมือนกับผิวน้ำนะครับที่มีรอยฝนตกหยดลงมาเรื่อยๆนะครับแล้วเนื้อเนี่ยก็คือจะอย่างนี้ครับ นะครับดูมีจุดต่างๆอันนี้ ตรงนี้บริเวณนี้นะครับนี่น่าจะเป็นเดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะครับเป็นแร่เหล็กหรือเป็นทองนะครับเป็นทองนะครับ เป็นผงตะไบทองนะครับ แล้วก็
ตรงนี้นะครับนี่ก็คือผลึกที่เกิดขึ้น พระสมเด็จจริงๆนะครับที่เนื้อเก่าๆเนี่ยเวลาเราซูมเนี่ยเนื้อจะไม่แตก แต่เราจะเห็นลักษณะผลึกแล้วก็มีความหนึก อันนี้คือเป็นตัวอย่างเลยนะครับที่ดูได้แล้วก็เราเห็นได้ว่าเนี่ยพระที่ นะครับอาจารย์เขาใช้เองด้วยนะครับนะอยู่กับคุณพ่อมาด้วยนะครับเนี่ยนี่คือสภาพผลึกนะครับแล้วก็ สภาพของความหนึก ที่เกิดขึ้นที่ผิวเนี่ยให้ดูนี่คือธรรมชาตินะครับอันนี้เป็นลักษณะของผิวสังขยานะครับ เห็นไหมครับคือส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ หลังเรียบไม่ใช่ว่าไม่ดีแต่ถ้ามีตรงนี้มันก็เป็นธรรมชาติหนึ่งนะครับที่เห็น นะครับ นี่ผมไปดูกลุ่มแรกนะครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวซูมเข้า อันนี้น่าจะเป็นแบบนึงนะครับโอ้หลุดละ อ๋อเป็นทองมีแปลว่าองค์นี้มีผงตะไบทองเยอะมากนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมบอกเลยว่ามอง ด้วยกล้อง 10x เนี่ยไม่เห็นนะครับเพราะเนี่ย แต่ว่าไม่ใช่ว่ากล้อง 10x ไม่สำคัญนะครับก็ใช้ในเบื้องต้นเวลาเราไปไหนมาไหนนะครับมีตรงนี้อีกนะครับ เห็นไหมครับนี่คือพระที่อยู่มานานแล้วนะครับ ที่ให้ดูเนี่ยเราจะได้ดูลักษณะของ พวกผงทองผงแร่ที่มีนะครับว่าธรรมชาติเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็นกลุ่มแร่เหล็กเงินยวงนะครับในชัดเจนนะครับผมให้ดูนะครับ สีเนี่ยจะเป็นเงินวาวนะครับเนี่ยแล้วมีลักษณะก็คือ นะครับเป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับอันนี้ก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกครับว่าถ้าเราศึกษาดีๆนะครับไม่ว่าพระองค์นั้นเนี่ยจะอยู่ในครอบครัวไหนมากี่ปีแล้วก็ตามนะครับแต่ถ้า สร้างอยู่ในยุคสมเด็จพระจารย์โตเนี่ยเราจะเจอคุณสมบัติที่เหมือนกันเพราะนั่นคือ มาตรฐานในการสร้างพระในอดีตนะครับแล้วเราก็ดึงตรงนี้แหละครับมาเป็นเกณฑ์มาตรฐานในการ ดูในการตรวจสอบองค์พระนะครับขอดูนี่จุดหนึ่งนะครับมีลักษณะ เงินยวงเลยนะครับเนี่ยนะครับตรงนี้นะครับ นี่เห็นนะครับว่าเจอเยอะนะครับพระอยู่นานแล้วด้วยนี่ชัดเจนนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะ เป็นลักษณะโลหะเงินวาวนะครับ เนี่ยอยู่ใต้ผิวอีกทีหนึ่งนะครับเวลาส่องก็จะออกสีฟ้าสีม่วงนะครับ นะซึ่งอันนี้ผมให้ดูได้เห็นว่า นะครับว่าพระ ที่บางทีนะครับอยู่กับเรามานานเราไม่ได้ดูตรงนี้แต่วันนี้นะครับเมื่อองค์ความรู้และเทคโนโลยีพร้อมเนี่ยเมื่อเราได้ดูปุ๊บเนี่ยเราก็จะพบว่า ก็มีองค์ประกอบนะครับสำคัญที่สอดคล้องนะครับกับ หลักฐานนะครับในการสร้างพระสมเด็จนะครับในสมัยสมเด็จพระจารย์โตนะครับ อันนี้ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับในความสวยงามนะครับอย่างที่บอกนะครับพระเป็น พิมพ์อู่ทองนะครับ คือลักษณะเกศจะลักษณะเป็นกรวยสามเหลี่ยมนะครับจรดซุ้ม นะครับแต่องค์นี้เป็นพิมพ์กลางนะครับแล้วก็ลักษณะ อกนะครับจะตรงเหมือนเป็นตัววีลงมานะครับในชัดเจนนะครับ ลักษณะอกจะไม่ได้เป็นอกผายเหมือนพิมพ์สุโขทัยนะครับ
แล้วก็เนื้อสวยมากครับขาวมันเงา นะครับหนึกนุ่มดูใสนะครับเพราะฉะนั้นต้องดูทุกตานะครับ 10x ก็ต้องดูนะครับตาเปล่าก็ต้องดู กล้องกำลังสูงก็ดูซึ่งคุณสมบัติเนี่ยในแต่ละภาพจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่เมื่อเราเห็นอย่างนี้แล้วนะครับเราก็ พูดง่ายนะครับก็สบายใจนะครับในหลายๆด้านครับ ครับหลังจากที่นะครับเราได้ดูได้วิเคราะห์ไปแล้วนะครับเดี๋ยวถามอาจารย์หมอปิยะครับว่า มีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าพระสมเด็จองค์นี้นะครับอยู่กับอาจารย์มาน่าจะ30กว่าปีแล้วแต่ว่าอยู่กับคุณพ่อมาก่อนหน้านั้นอีกพูดง่ายว่าอยู่ในครอบครัวเนี่ยก็ร่วม100 ปี
ใช่ครับ
นะครับแล้วพอได้มาเห็นว่าองค์ประกอบต่างๆนะครับตั้งแต่แม่เหล็กก็ดีจนกระทั่งดูกล้องกำลังสูงนะครับนี่ยังไปไม่ครบ step ทั้งหมดนะครับยังเหลือเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์นะครับแต่เอาเท่านี้ก่อนเนี่ย อาจารย์ว่าไงบ้างครับ
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณอาจารย์โจ๊กนะอาจารย์ณัฐพลนะฮะที่พวกเรารู้จักกันดีว่าโจ๊กบ้านสมเด็จนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ผมรู้สึกดีอย่างที่สุดเลยนะฮะ
ครับ
ที่ได้มีโอกาสครอบครองพระสมเด็จนะฮะซึ่งเป็นพระสมเด็จแท้ซึ่งท่านสมเด็จโตท่านได้สร้างขึ้นนะฮะเป็นอายุมากกว่า150
ครับ
ปีมาแล้วนะฮะ
ครับ
แล้วก็ได้พบความงดงามของพระสมเด็จซึ่งไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าเมื่อส่องด้วยกล้องขนาดใหญ่ขยายขนาดใหญ่เนี่ย
ครับ
เราจะเห็นถึงเรื่องของเนื้อของมวลสารของแร่ต่างๆนะซึ่งแล้วแต่เป็นสิ่งที่เป็นมงคลนะเป็นสารเป็นวัสดุเป็นไอ้ผงที่เป็นมงคลต่อการที่จะถูกบรรจุไว้นะฮะเพื่อให้สิ่งต่างๆเหล่านี้ได้คุ้มครองผู้ที่
ครับ
เป็นเจ้าของ
ครับ
นะที่ได้รักษาพระองค์นี้ไว้นะฮะก็ยังยืนยันนะครับว่าเป็นวันที่ดีใจมากนะต้องขอบคุณอาจารย์จริงๆแล้วก็สัญญาครับว่าจะเก็บพระองค์นี้ไว้เป็นสมบัติของตระกูล
ครับ ครับ
นะของครอบครัวตลอดไปครับ
ครับ
ครับ
ก็ในส่วนตัวผมนะครับก็ต้องขอบคุณอาจารย์หมอปิยะนะเพราะว่า พระสมเด็จนะครับที่มีครอบครองมานะครับโดยคุณพ่อนะครับแล้วอยู่กันมายาวนานเนี่ยนะครับเวลาเรามาศึกษานะครับก็จะเป็นอีกข้อมูลหนึ่งนะครับที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับในการทำฐานข้อมูล และถ้ามีโอกาสนะครับก็จะเรียนเชิญอาจารย์นะครับ
ครับ
ไปที่ SD Scan นะครับ
ยินดีครับ
จะได้ทำการวัดทำการนะครับทำข้อมูลที่ละเอียดขึ้นนะครับเราก็จะได้เป็นความรู้เนี่ยเก็บมาด้วยครับยังไงวันนี้ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณอาจารย์ณัฐพลมากครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ